สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมา ดูปุ่มตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่าตัว A นะครับแล้วก็มีวงกลมล้อมรอบนะครับเป็นลูกศรวงกลมล้อมรอบนะครับ มันจะเป็น A แล้วก็ข้างบนมันจะเขียนว่า off นะครับอันนี้คือปิดอันนี้คือเปิดนะครับ จริงๆมันก็คือเป็นตัว ปิด เป็นตัวดับเครื่องอัตโนมัตินะครับกรณีที่เรา เปิดสวิตช์กุญแจทิ้งไว้อยู่แล้วเราก็ขี่รถไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอติดไฟแดงปุ๊บเราก็จอดนะครับพอจอดปุ๊บ เครื่องมันจะดับเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องบิดสวิตช์กุญแจนะครับมันจะดับเองแต่เวลาที่เรา แต่พอเวลาที่ดับปุ๊บเนี่ยไฟมันจะขึ้นโชว์นะครับตัวนี้มันจะขึ้นเป็น ตัว A สีสีเขียวนะครับโชว์อยู่ตรงนี้นะครับโชว์สถานะพร้อมใช้งานนะครับเวลาที่เราอยากออกตัวเราก็แค่บิดคันเร่งปุ๊บ เครื่องมันจะสตาร์ทติดเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มสตาร์ทนะครับ มันจะเป็นการประหยัดพลังงานนะครับประหยัด น้ำมันนะครับเวลาที่เราจอดอยู่เฉยๆมันจะดับเครื่องเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้งานเราก็แค่ ปิดนะครับตัวนี้คือปิดปิดตำแหน่งนะครับพอปิดปุ๊บเราก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับเวลาที่เราจอดปุ๊บ มันก็จะไม่ดับนะครับ ปุ่มตัวนี้มีไว้เพื่อประหยัดพลังงานแค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดตัวนี้ทำงาน เมื่อไหร่นะครับสถานะมันพร้อมทำงานไฟมันจะโชว์นะครับโชว์ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจอดเครื่องอยู่แล้วมีไฟโชว์เป็นสี สีเขียวนะครับ A สีเขียวนะครับก็ให้เรา เร่งคันเร่งปุ๊บรถมันจะไปเองนะครับสตาร์ทได้เองนะครับ